สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องชายเขาเอาปลาที่ไป ไปหามา ก็เลยเอามาแบ่งให้มาดูกัน นะคะ ว่าจะทำอะไร ค่ะปลาเพื่อนๆนะคะ มีทั้งปลาขาวแล้วก็ ปลานิลตัวเล็กๆนะคะ ก็ กะว่าจะ ทำเป็นปลาตากแห้งนะคะ ปลาตากแห้ง เอาไว้ทอด กินกับข้าวนะคะ หรือว่ากินกับส้มตำก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วเดี๋ยว เอามาให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่เรา เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ขอดเกล็ดแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเราไปตัดภาพไปตรงที่ น้ำยาน้ำหมักของเราดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ปลาที่เราล้างก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ แต่ว่าไม่ได้เต็มทำเป็น แผ่ออกให้มันเป็นแบนๆนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นปลาแดดเดียวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำหมักนะคะ ที่ดิฉันปรุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มี มีเกลือมีน้ำตาลมีผงนัว แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ที่เอาไว้ใช้หมักปลานะคะ เราก็จะ ทำให้เครื่องปรุงนี้ละลายก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาทั้งหมดนี่นะคะ เอามาหมักใส่ เครื่อง น้ำหมักของเราก่อนนะคะ เอาแล้วก็ค่อยคลุกทีละตัวละตัวเอาไว้นะคะ ค่ะนี่คือปลาที่เราหมักใส่ใส่น้ำน้ำหมักที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าที่ทำเป็นเอาแช่เอาไส้ออกแบบนี้ก็เพราะว่า เราจะไม่ทำให้ปลาแห้งมากนะคะ เราจะเอาไปตากแค่แดดเดียวแล้ว ก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาทอดข้างนอกจะกรอบข้างในจะนิ่มนะคะ จะไม่ทำให้เป็นปลาแห้งนะคะ แต่จะเอาทำเป็นแค่ปลาแดดเดียวก็พอนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาเรียงใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้ นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่แล้วก็ เรามาเทน้ำที่เหลืออยู่เนี่ยราดเอาไปในตัวในถ้วยเลยนะคะ แล้วเราก็จะแช่เอาไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ เพื่อจะได้ให้น้ำหมักนี้ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ นี่ค่ะ ทำเองกินเองค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะ อ่าอย่าดราม่านะคะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียงเอาไว้ เพราะเราจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำหมัก เทน้ำหมักที่เราที่เหลือเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เทราดไปให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ น้ำหมักก็จะได้ซึมเข้าไปอยู่ในตัวปลาทั้งคืนนะคะ แต่ก่อนที่จะแช่เข้าไปในแช่ตู้เย็นนะคะ เราต้องเอาถุงพลาสติกครอบก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้กันไม่ให้กลิ่นของปลาออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมักเพื่อจะเอาไปทำปลาแดดเดียวนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่ได้ทำพิธีอ่า อ่าปรุงน้ำหมักให้ดูนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง อ่าชอบแบบไหนก็ จัดไปแบบนั้นนะคะ ต่างคนต่างทำกับข้าวแต่ละบ้านรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ วิธีทำก็ต่างกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ